มื้อนี้เฮาก็มาเตรียมเครื่องเฮ็ดกับข้าวตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง เมนูเฮาก็ได้ผักบุ้งป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิผัดผักบุ้งป่าใส่หมูเนาะ นี่เครื่องเฮาเตรียมไว้แล้ว ไปผัดกันเลยพี่น้องบัดนี้ หมูสุกแล้วเอาผักบุ้งใส่เลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ป๊าด เมนูผัก ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใส่ซอสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ชูรส แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะ เมนูยามเที่ยงเฮา